Una cartica que yo guardo donde te escribí, que te sueño y que te quiero tanto, que hace rato está mi corazón latiendo por ti, latiendo por ti.
คำเตือน การพนันเป็นสิ่งผิดกฎหมาย ไม่ควรทำตาม ผู้ชมที่อายุไม่ถึง 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำ คลิปนี้สร้างมาเพื่อความบันเทิงเท่านั้น
นี่ก็มาเจอกันครับช่อง Silver Slot มาอย่างมากไหมครับมื้อนี้พามาออกรอบคือเก่าครับ กับเกม Goden Tour นะครับ มื้อนี้แอดมี เปลี่ยนแปลงนิดหน่อยครับ เปลี่ยนแปลงการเล่นนิดหน่อย มื้อนี้เราก็ มาเล่นแค่ไลฟ์ฟรีนะครับ บวก bet 7.5นะครับ เหรียญบ่หลายครับ เพิ่มเทอร์โบไปครับเทอร์โบเทอร์โบ ครับ มื้อนี้ก็ มีอย่างเนาะครับ ไปกันเลยครับ โอ้ เป็นไงครับ ไปครับ เรียบร้อยครับ บวกครับจังสี่บวก โอ้โห เขาง่ายครับมื้อนี้เขาง่าย สูตรลับครับสูตรลับ ขนาดแค่4ไลน์นะครับ ไปครับ ถ้าเราเล่นโต๊ดหลายๆมันกับบวกหลายนะครับ แต่ว่ามื้อนี้ลองมาเล่น4ไลน์ครับเล่น บ่ครบ5ไลน์ครับแค่4ไลน์พอ เป็นไงครับ บวก เน้นๆ bet แม่นๆตีเปาะตีเปาะ เฮ้อ เข่าครับ เข่าตลอดครับ จังสี่ ไปครับ มื้อนี้ก็ ทุนหนาจักหน่อยครับแล้วแต่มื้อ มื้อนี้ แอดฝากหลายก็ เล่นหลายครับ ฝากหน่อยก็เล่นน้อย แต่ว่าก็ไปเรื่อยๆครับเนิบๆ bet หน่อยๆไปหาหลายครับ เบิ่งสถานการณ์เอา แต่ว่าเกมนี้มันแตกง่ายอยู่แหละครับ ไปครับไป เข้าครับธงสามผืน บวกหน่อยแต่บวกนะจ๊ะ ไปครับไป ว่า เขาเล่นจังสี่นะครับ ถ้ามันเงียบๆเขาก็สามารถเพิ่ม bet หรือว่าเพิ่ม อัตราชนะคือ เพิ่มลายเป็นหาลายก็ได้นะครับ แต่มื้อนี้มาลองเล่น4ลายเบิ่ง ว่ามันสิคือบ่ครับ ไปครับ เป็ดก็เริ่มออก หนูก็เริ่มออก ปลาก็เริ่มมา สงสัยว่าที่ ได้โบนัสกับมื้อนี้ครับ โบเข้าอีก2ไลน์ครับ เน้นๆบวกอีกเท่าไหร่ครับ ปุ๊บปั๊บ165ครับ เบ็ดซีนี่จังใดก็บวกครับ ไปครับไป ออกรอบตีกอล์ฟเสมอครับ เรียบร้อยครับสองธงสามผืนกับกอล์ฟสองไม้ บวกอีก127ครับ ไปครับไป รอบปกติกับรอบแตกปกติกับรอบ โบนัสก็บ่ค่อยต่างกันเท่าไหร่ครับแค่รอบโบนัสมันสิได้สูงกว่าซื่อๆนะครับ แต่รอบปกติมันก็ได้หลายกันครับเกมนี้ เกม Goden Tour ครับออกรอบตีกอล์ฟม่วนๆเล่นเพลินๆครับ ไปครับไป โห ธงสี่ผืนครับ จังสี่บวกครับ เน้นๆเลยครับ375ครับ ไปครับ มื้อนี้บ่ค่อยเงียบปานใดครับ เบ็ดเข้าเรื่อยๆครับเข้าเรื่อยๆมื้อนี้เบ็ด 7.5 ครับ4ไลน์ ถือว่าออกตัวได้ดีครับช่วงนี้ ไปครับไป เล่นไปครับ เบ็ดไปครับ ปั๊บเงียบได้แล้วครับเงียบได้แล้วครับ <laughs> ท่านบอกว่าเงียบมันมาเลยครับ ต้องให้จมครับจังที ไปครับไป เน้นๆเรื่อยๆเนิบๆครับ คันเบ็ดของที่นี่ โอกาส ที่เราสิ เพิ่มเบ็ดก็มีสูงครับ ช่วงมันติดไงไม่เป็นติดลมมากครับ ติดลมคือบาวนะครับ ไปครับไปครับ ช่วงนี้ครับช่วงเงียบๆ ช่วงสีเขาแน่บ่เขาแน่ครับ แต่ก็ยังถือว่าเขาครับ เห็นบ่ครับ เกือบ4คู่ บวกอีก500เฮ้ยประมาณ550บอกผิด5หัวเงย จัดไปครับจัดไปบวกอีก75ครับ ไปครับ มื้อนี้4ไลน์4ไลน์ทำตัว4เลยครับ ไปครับไป4ไลน์เบ็ด 7.5 ครับมื้อนี้สีหลอดหรือสีหลวงครับ โมเมนต์ดิสีหลวงหรือสีหลวง ไปครับไป ถือว่า มาจังซี่ รู้สึกว่า สรรพสัตว์ที่บ่ซอยเฮาเลยครับ มาซอยกันทำมาหากินนะครับมาออกมาทีละตัวสองตัว มันต้องออกมาจาก3ตัวแม่โอ้ย ขาดตัวหนึ่งครับ กันเป็ดมา3ตัวนี่เรียบร้อยครับโบนัส มาก็มา ตัวสองตัว มันต้องมา3ตัวแล้วลูกพี่ ไปครับไป คันว่า เป็นเงียบๆจังสี่ครับ ลองครับ ลองจาก 4-5 รอบครับบวกเบ็ดเพิ่มเป็น15คือเก่าเขาครับ ห่วยห่วยทรงเงียบได้ละจาน เงียบครับมาเงียบครับตอนนี้มาเงียบ แอดเริ่มหัวร้อนแล้วครับหัวร้อนแล้ว ร้อนแล้วจ้าจาน โอ้ มาแล้วครับมาแล้วครับ จังสี่กับบวกครับ แต่ว่ายังบวกบ่พอครับ อัตราบวก4ไลมันที่บ่คือหาไลนะครับหาไลโอกาสมันสูงครับ แต่นี่ก็ สูงบ่แพ้กันครับ แต่หาไล เบิ่งแล้วมันกว่าครับ ไปครับไป มาอีกครับ ธง3ผืนครับ 3-4 ผืน กับรถก็บวก270ครับ ไปครับ อย่าไปท้อครับนี่ จัดไปครับบวกอีกครับ ธง3ผืน250ครับ ธง3ผืนกับไม้กอล์ฟครับ ให้มันแตกคือลือคือลือไปเลยลูกพี่ ไปครับไป เป็ดมาแค่2ตัวครับ รู้สึกว่าสรรพสัตว์เริ่มที่ เข้าแล้วครับ รุ่นรอบโบนัสครับ เกือบสี่ เกือบมายังครับเกือบ มันต้องเน้นไม้กอล์ฟกับ ธงเท่านั้น ไปครับไป เรียบร้อยไม้กอล์ฟกับเบียร์ครับบวกไปอีกครับ375ครับ ไปครับไป ตั้มตั้ม มาตั้มให้จักเทียนะ หนักๆจักเทียที่จาน เรียบร้อยครับไม้สองไม้สี่ บวกอีกครับเน้นๆเลยครับ330เบิ่งมาทันกดไว้พดเมื่อกี้นี่บวก405 บาทครับ เรียบร้อยจังสี่ไม้กอบมาสาม ไม้กอบเข้ามา ขั้นเข้ามาหลายๆนี่บวกหลายครับ แต่เกิบนี่บ่ค่อยไหวครับ มีไม้กอบกับเสาธงนะครับ เข้าปุ๊บนี่ บวกแน่ๆครับ300 400นี่เรามาเล่น เบ็ด4ไลน์นะครับมื้อนี้เป็นหาไลน์นี่แอดลองเบิ่งว่า เบ็ด4ไลน์มันจะเป็นยังไงครับ มันอยากเล่นเกมม่วนๆออกรอบตีกอล์ฟจังสี่นะครับ สอบถามได้ที่ ในคอมเมนต์ใต้คลิปนะครับ เรียบร้อยครับจังสี่กอบท้อง3หน่วยครับ เน้นๆบวก เหลือๆครับ375ครับลูกกอบท้องก็ได้หลายขึ้นกันครับ บ่ต่างจากไม้กอบเลยครับ ตอนนี้เขาเริ่มบวกแล้วนะครับ ไปครับหวดกันยาวๆครับ ตีฟึดฟึดฟึดกล็อกเข้าหลุมโอ้ย จังเป็นเสียงม่วนครับ ไปครับ ขึ้นขึ้นลงลงครับช่วงนี้ ไปครับยาวไปครับยาวไป นี่ครับเป็ด3ตัวจังสี่ครับโบนัส เรียบร้อยครับไปเลยครับไปเลือกไม้กอล์ฟกันครับ ไม้กอล์ฟเนี่ยเอาบักคือยังไงก่อนมูเลยครับ พูดแล้วไม้คือลือบักใหญ่นึง ลอง เลือกมาถึกเลือกตัวไหนดีวะ ไม้กอล์ฟนี่ ลองเบิ่งครับ มา เสียวไม้ใดดีครับ ไม้ที่สองนะครับ1 2 3 4จัดไปครับ มันต้องเสี่ยงดวงสิครับ1 2 3ปั๊บได้แล้วครับ ชุด ก๊อกล็อกโอ้โหเสียงมันช่างนุ่มนวลเหลือเกิน บวกไปอีก660ครับโบนัส เรียบร้อยครับ วันนี้ก็ พอสำนีก่อนนะครับ มาเล่น ให้เบิ่งว่า4ไลน์ซิมิสิทธิ์แตกโบนัสหรือเปล่าเนี่ยครับถ้าสรรพสัตว์มา3ตัว4 3ตัวเดียวต้องเป็นตัวเดียวกันนะครับเป็ดกับเป็ด3ตัวปลากับปลา3ตัว หนูกับหนู3ตัวนะครับเป็นรอบโบนัส วันนี้ครับมีอย่างมาไหมครับ แอดขอตัวไปถอนกันครับ ก็ฝากช่อง Silver Slot นี่ด้วยครับ มือไม่ค่อยมาพ้อกันครับสวัสดีครับ